มนมาก อุ๊ย ไส้หาย
มันหาย
มันหายหมด มากครับ
อืม
อันนี้เราซื้อมา2 โลนะคะ กุ้งไซส์5 ตัวโลนะคะ มันเยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินกุ้งยักษ์กันนะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นขนาดไซส์5 ตัวโลนะคะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราให้ดูกันนะคะ โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก ใหญ่มากจริง ใหญ่กว่ามือ ดูดิ เต็มมือเลยอ่ะ ใหญ่จริง ตัวหนึ่งอ่ะ มือเราก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ใหญ่กว่ามืออีก ดูแต่ละตัว ใหญ่จริงค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีก ใหญ่จริง ป๊าป๊า จับมือดิ โห ใหญ่มาก เอามือทำแบบไอ้นี่สิ ดูดิ ใหญ่มาก ดูดิ ยาวกว่ามืออีกอะ สองมือแบบวางอะ เท่านี้เลยอะ ความยาว ยาวมาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้เราซื้อมา2 โลนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะฟินแซ่บแค่ไหน
มันเยิ้มเลย
จึ๊บ ดูมัน ดูมันฮะเยอะมาก
ดูมันหล่นในเตาเต็มเลย
มันหล่นในเตาโอ้โห
เราไม่ได้ผ่ากลางมันนะเนาะ
เราไม่ได้ผ่ากลางถ้าผ่ากลางน่าจะแบบ
ใช่
มัน แบบปุ๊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 บอยู่ตรง ไอ้นี่หนูว่าอันนี้น่าจะผ่ากลางลองไหม
ได้
เนาะ เดี๋ยวรอ มีเด็กรอกินด้วยนี่ไงเด็กคนนี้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 นี่เด็กคนนี้รอกิน
ห้าตัวเต็มจานเต็มเตา
เด็กคนนี้รอกินจุ้งเด็กคนนี้รอกินจุ้ง นี่ฮะ
เอาขึ้นเลยไหม
ได้ขึ้นได้เลยครับเราดูนะน่าจะเต็มจานได้5ตัวโห โหยซีแน่นอนน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆโห โอ้มันดีจริงๆ5ตัวเต็มจานฮะไม่ใช่จานเล็กๆนะคะจานนี้แบบ
ใหญ่เท่าศอกอะ
ใหญ่มาก ยาวเป็นศอกเลยฮะ ลองวัดดู เนี่ยฮะยาวเป็นศอกเลยฮะ
เต็ม
เต็ม5 ตัว
มัน มันเยอะ
มันเยิ้มฮะ เดี๋ยวเราหรี่ไฟลงก่อน เดี๋ยวเรา5ตัวนี้เราจะลองผ่ากลางดูนะคะ นี่นะคะโอ้โหมันกุ้งดูมันกุ้งคุณดูมันกุ้ง โอ้ยดีมากอันนี้เป็นกุ้งที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ เราสั่งมานะคะ ดูคุณดูมันนะคะ โอ้ยดีดีมากดีงาม โอ้ย ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าขนาดที่อยู่ในเตาจะ เป็นแบบไหนนะคะ โอ้ยดูดีดูดีดูดี อุ้ย ดีมากอ่ะ ดีมาก เนี่ยฮะ
มันลงไปก่อน
โอ้ป๊าป๊าจะได้มันฮะ ผ่าทุกตัวเลยปะ
เท่าไหร่
เราจะผ่าทุกตัวกันเลยนะลองดูว่าจะมีมันทุกตัวไหมนี่นะคะวิธีการผ่าค่ะ
ไม่ได้ตัดขานะเพราะ ขี้เกียจ
เราจะไม่ได้ตัดขานะคะ เราก็เป็นสายที่แบบ ไปไวๆ นี่นะคะ นี่ โอ้มัน โอ้ ยมันน่าจะบอกมันเยิ้มทุกตัวป๊าป๊าค่อยๆนะคะเดี๋ยวบาดมือ ดูเนื้อฮะดูเนื้อ โอ้ยดูเนื้อ ดูเนื้อสิคุณ
ขนาดเราแช่ฟิตไว้นะเนี่ย
อันนี้เราแช่ฟรีซมานะคะ มาวันไหนมาเมื่อวานเนาะ
ใช่
ของมาเมื่อวานของมาเมื่อวานอันนี้ดู อุ้ย
กุ้งเราต้องเอาทิ้งไปขี้มัน
เราเอากุ้งออกด้วยนะขี้กุ้งออกด้วยนะคะ
ขี้ ขี้มัน จะได้กินตอนกินกินง่าย
จะได้กินแบบฟินฟินโอ้ยดีมากเลยอ่ะ ดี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 
จริงเราก็ต้องตัดขามันเนาะตัดแต่งขามัน
ใช่จริงๆเราต้องตัดขาแล้วแต่ว่า
ขี้เกียจ
<laughs> เอาตรงๆขี้เกียจ
ล้างยังไม่ล้างเลยนี่ดีกว่า
ล้างแล้ว
เอาล้างแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะ
นึกว่าจับมาจากแม่น้ำแล้วก็เข้าตู้เย็น แล้วก็เตรียมทาน
แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมเนื้อมันนะคะว่าจะแบบฟูแค่ไหนเนาะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา ผ่าท้องเรียบร้อยแล้ว
แบบกลาง
แบกก้าง <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยดูคุณดูมัน คุณดูมันค่ะ เน้นๆยั่วๆ โอ้เยอะมากดูคุณดู เต็มจอ เต็มจอฮะ ดู ความมันของกุ้ง
ไปย่างกัน
ป่ะเราไปย่างกันฮะ เริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ ยั่วๆนะคะ นี่เราเปิดไฟ สุดเลยนะคะ ยั่วๆยั่วๆควันเริ่มขึ้นแล้วควันเริ่มขึ้นแล้วฮะ โอ้ย โอ้ซีดไว้รอซีดไว้รอ นะครับ ยั่วมากยั่วมาก ค่ะ มันขโมงชงเชง มันไหลออกไปหมดแล้ว <laughs> นะฮะ เดือดปุ๊บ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 เลยค่ะโอ้ยเนื้อฟูขึ้นมาเลยอ่ะดู ความฟูของเนื้อโอ้ย ดีมากดีมากเลยบอกเลยดีมาก ป๊าป๊าตัวนั้นเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันจะหกไงแต่หัวมันลงมาเยอะนะ
ตักเอาช้อนตักเลยช้อนตักออก
เอามาดิ
ดีดูดิตัวนี้มันแบบโอ้